สำหรับวิดีโอนี้จะแสดงวิธีการใช้เครื่องมือสำหรับปรับแต่งรูปทรงให้กับวัตถุที่มีประสิทธิภาพเครื่องมือหนึ่งคือ liquify filter ซึ่งนักแต่งภาพมักจะใช้สำหรับปรับแต่งรูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ หรือโดยเฉพาะกับภาพคน เพื่อให้มีสัดส่วนตามที่ต้องการ สำหรับวิดีโอในตอนที่ 1 นี้ จะแสดงให้เห็นถึงในส่วนของเครื่องมือ Warp และ Construct Tool ให้ได้รู้จักกัน สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ไว้คือ liquify filter นี้ไม่สามารถใช้ได้กับ layer ที่มีการใส่ Smart Object และหลังจากใช้ liquify filter ปรับแต่งภาพแล้ว จะไม่สามารถยกเลิกเพื่อกลับไปยังภาพก่อนการปรับแต่งได้ ดังนั้นทุกครั้งที่จะใช้ liquify filter จะต้องทำการคัดลอก layer จาก layer ภาพต้นฉบับนั้นขึ้นมาก่อน แล้วจึงใช้ layer ที่คัดลอกนี้สำหรับการปรับแต่งด้วย liquify filter จากภาพที่ได้แสดงให้เห็นทั้งสองภาพนั้น คือภาพที่ผมได้ปรับแต่งด้วย liquify filter เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเครื่องมือนี้มีความสามารถมากขนาดไหน สำหรับการแสดงวิธีใช้งาน liquify filter นี้ ผมจะทำการแสดงที่ชิ้นงาน liquify training สำหรับวิดีโอตอนที่ 1 และ 2 เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นการปรับแต่งที่เข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น ตอนนี้ผมจะทำการคัดลอกเลเยอร์แจกันภาพนี้ โดยการใช้คีย์ลัดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม Alt บวกตัวอักษร J และทำการตั้งชื่อเลเยอร์ว่า 1 liquify ต่อไปผมจะเรียกใช้ liquify filter โดยคลิกที่เมนู filter และเลือกแถบ liquify หรือจะใช้คีย์ลัดโดยการกดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม Shift บวกตัวอักษร X ก็ได้ เทคนิคที่ควรรู้คือ ภาพที่นำมาใช้ในการปรับแต่งนั้น ควรจะเป็นภาพที่มีฉากหลังเป็นโทนสีเดียว หรือภาพที่ได้ทำไดคัทฉากหลังออกไปแล้ว เพราะการปรับแต่งภาพที่มีฉากหลังที่มีลวดลายต่างๆ นั้น จะทำให้รายละเอียดของลวดลายนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปทรงตามไปด้วย ถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนในบริเวณที่ติดกัน จากภาพที่เห็น ผมได้ทำไดคัทภาพแจกันออกมาก่อน แล้วจึงนำมาวางไว้กับฉากหลังสีฟ้า ดังนั้นเมื่อนำภาพแจกันมาปรับแต่งที่ liquify filter จึงเห็นว่ามีเพียงภาพของแจกันเท่านั้น เมื่อเปิด liquify filter ขึ้นมาแล้ว จะเห็นว่ามีเครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งมากมาย วิธีปรับแต่งสำหรับเครื่องมือ Forward Warp Tool และ Reconstruct Tool ที่จะแสดงในวิดีโอตอนที่ 1 และเครื่องมืออื่น ๆ ที่จะแสดงในวิดีโอถัดไป จะใช้การปรับแต่งโดยการใช้หัวแปรงคลิกแล้วทาลงไปบนภาพ หรือใช้การคลิกให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแต่ละครั้ง หรือการคลิกค้างไว้ที่ภาพเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการปรับแต่งนั้น จะถูกควบคุมด้วยออปชันต่างๆ ของเครื่องมือแต่ละตัว ตอนนี้ผมจะคลิกที่ออปชัน Advanced Mode เพื่อให้แสดงที่หน้าการปรับแต่งในส่วนของ Advanced Mode เพื่อจะได้เห็นออปชันที่ใช้สำหรับควบคุมเครื่องมือต่างๆ ได้ครบทุกออปชัน Brush Size ใช้สำหรับกำหนดขนาดของหัวแปรงที่จะใช้ทาหรือคลิกลงไปบริเวณที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง Brush Density ใช้สำหรับกำหนดน้ำหนักของแปรง โดยกำหนดให้ส่วนขอบของแปรงมีความเบาบางมากน้อยตามที่ต้องการ นั่นหมายถึงจะทำให้ภาพบริเวณที่อยู่ตรงส่วนขอบของแปรงนั้น มีความนุ่มนวลตามไปด้วย โดยการกำหนดค่าจากน้อยไปหามากตั้งแต่ 1 ถึง 100 สำหรับ Brush Density นี้เปรียบเทียบได้กับ Brush Hardness ที่มีอยู่ในการตั้งค่าของเครื่องมือ Brush Tool Brush Pressure ใช้สำหรับกำหนดความมากน้อยในการปรับแต่งรูปทรงที่เกิดจากการทาในแต่ละครั้ง โดยการกำหนดค่าจากน้อยไปหามากตั้งแต่ 1 ถึง 100 Brush Rate ใช้สำหรับกำหนดความเร็วในการปรับแต่งรูปทรงที่เกิดจากการคลิกในแต่ละครั้ง โดยการกำหนดค่าจากน้อยไปหามากตั้งแต่ค่า 1 ถึง 100 สำหรับออปชันนี้จะใช้กับเครื่องมือ Pucker Bloat และ Twirl Clockwise Tool เท่านั้น Brush Pressure และ Brush Rate นี้เปรียบเทียบได้กับ Brush Flow ที่มีอยู่ในการตั้งค่าของเครื่องมือ Brush Tool เครื่องมือตัวแรกที่จะแสดงให้เห็นก็คือ Forward Warp Tool ซึ่งมีคีย์ลัดสำหรับเครื่องมือคือตัวอักษร W และเครื่องมือนี้จะถูกเลือกไว้ให้โดยอัตโนมัติ เมื่อทำการเปิด liquify filter ขึ้นมาเพื่อใช้งาน ตอนนี้ผมจะแสดงวิธีการปรับขนาดของหัวแปรงให้เห็นกันก่อน สำหรับการปรับขนาดของหัวแปรงนั้นทำได้โดยการปรับที่ Option Brush Size ซึ่งทำได้ 3 วิธีคือ วิธีที่ 1 พิมพ์ตัวเลขเข้าไปโดยตรง วิธีที่ 2 คลิกที่ปุ่มลูกศรและเลื่อนแถบเพื่อปรับขนาด โดยการเลื่อนแถบไปทางขวาหรือซ้าย เพื่อปรับเพิ่มหรือลดขนาด วิธีที่ 3 นำเมาส์ไปวางบนชื่อ Brush Size แล้วทำการเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อปรับเพิ่มหรือลดขนาด แต่วิธีที่สะดวกอีกวิธีหนึ่ง และมักจะใช้กันเป็นประจำก็คือ ใช้การกดปุ่มวงเล็บด้านขวาหรือด้านซ้าย เพื่อทำการปรับเพิ่มหรือลดขนาด โดยขนาดนั้นจะเปลี่ยนแปลงตามจำนวนครั้งในการกดปุ่ม แต่ถ้าต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและแม่นยำกับขนาดที่ต้องการ ก็ให้ใช้วิธีกดปุ่ม Alt ค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ด้านขวาค้างไว้เช่นกัน จากนั้นก็ให้ลากไปทางด้านขวาหรือด้านซ้าย เพื่อการปรับเพิ่มหรือลดขนาด และเมื่อปรับขนาดจนได้ตามที่ต้องการแล้ว ก็ให้ปล่อยเมาส์และปล่อยปุ่ม Alt สำหรับวิธีการใช้เครื่องมือ Forward Warp Tool ทำได้โดยการคลิกค้างไว้ตรงบริเวณของภาพที่ต้องการปรับแต่ง จากนั้นทำการทาหรือลากบริเวณของภาพที่ต้องการปรับแต่งนั้นให้ได้รูปทรงที่ต้องการ โดยการทาหรือลากนั้นจะต้องปรับขนาดของหัวแปรงให้มีขนาดที่เหมาะสมกับบริเวณที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และถ้าบริเวณของภาพที่จะใช้ในการปรับแต่งนั้นมีขนาดค่อนข้างเล็ก ก็ให้ทำการขยายภาพขึ้นมาก่อน โดยการกดปุ่ม Ctrl และเครื่องหมายบวก และในทางกลับกัน ถ้าต้องการลดขนาดของภาพ ก็ให้กดเครื่องหมายลบแทนเครื่องหมายบวก เมื่อกดเครื่องหมายบวกหรือลบก็ตาม ขนาดของภาพก็จะปรับเพิ่ม หรือลดลงตามจำนวนครั้งที่ได้ทำการกดเครื่องหมายทั้งสอง และถ้าหลังจากปรับขนาดแล้ว ต้องการที่จะเลื่อนภาพให้อยู่ในตำแหน่งที่สะดวกกับการปรับแต่ง ก็ให้กดแถบ Space Bar ค้างไว้ แล้วใช้เมาส์คลิกค้างไว้ที่ภาพ แล้วจึงทำการเลื่อน สำหรับการปรับแต่งด้วย Forward Warp Tool นั้น ควรจะใจเย็นๆ ค่อยๆทำการปรับแต่ง แต่ถ้าการปรับแต่งนั้นเกิดความผิดพลาดหรือมากเกินไป ก็สามารถที่จะทำการยกเลิกการปรับแต่งได้ด้วยการกดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร Z เพื่อถอยกลับการกระทำกลับไป 1 ระดับ และถ้าต้องการถอยกลับการกระทำไปมากกว่า 1 ระดับ ก็ให้กดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม Alt บวกตัวอักษร Z จนกว่าจะถึงระดับการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการ ซึ่งจะเหมือนกับการย้อนกลับที่สามารถทำได้ในโปรแกรม Photoshop แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ค่อยจะรู้ถึงเทคนิคในส่วนนี้ ก็สามารถชมวิดีโอที่ผมได้จัดทำขึ้น ซึ่งอยู่ในชุด Photoshop CS6 40 เทคนิคน่ารู้ Number 6 ย้อนกลับเพื่อแก้ไขได้นะครับ นอกจากการใช้วิธีกดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม Alt บวกตัวอักษร Z เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนั้นกลับไปยังระดับของการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการแล้ว ยังสามารถใช้เครื่องมือ Reconstruct Tool ซึ่งมีคีย์ลัดสำหรับเครื่องมือคือตัวอักษร R และทำการทาลงไปที่บริเวณนั้น จนกว่าจะเห็นว่าภาพได้กลับคืนสู่การเปลี่ยนแปลงไปถึงระดับที่ต้องการ หรืออีกวิธีที่ง่ายและสะดวกที่สุดก็คือ การใช้ Option Reconstruct ซึ่งอยู่ที่หน้า Advanced Mode จากนั้นทำการปรับเลื่อนเพื่อถอยกลับไปจนถึงระดับการปรับแต่งที่ต้องการ หรือถ้ารู้สึกว่าการปรับแต่งที่ทำไปนั้นค่อนข้างที่จะสับสนไปมาก และต้องการยกเลิกการปรับแต่งทั้งหมดเพื่อทำการเริ่มต้นใหม่ ก็เพียงคลิกที่ Option Restore All หรือจะใช้วิธีกดปุ่ม Alt ค้างไว้ เมื่อกดแล้วจะเห็นว่า Option Cancel นั้นเปลี่ยนเป็น Option Reset จากนั้นก็ให้คลิกที่ Option Reset นี้ แต่การยกเลิกการปรับแต่งสำหรับทั้ง2 Option นี้จะต่างกัน โดยต่างกันตรงที่ถ้าใช้ Option Reset นอกจากยกเลิกการปรับแต่งต่างๆ และยังจะทำให้มีการยกเลิกการตั้งค่าสำหรับ Option ต่างๆ ที่ใช้สำหรับควบคุมการทำงานของหัวแปรงที่ได้กำหนดค่าไว้ เช่น Option ของ Brush Size Brush Pressure และอื่นๆ ทำให้ค่าของ Option เหล่านั้นถูกเปลี่ยนกลับไปที่ค่าพื้นฐานของ Liquify Filter กำหนดไว้เป็นค่าเริ่มต้น พร้อมกับจะเปลี่ยนกลับมาแสดงที่หน้าปกติถ้าขณะนั้นอยู่ที่หน้า Advanced Mode เทคนิคหนึ่งที่ควรรู้ไว้เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการใช้เครื่องมือระหว่าง Warp Tool และ Construct Tool คือ ขณะที่ใช้เครื่องมือใดก็ตาม แล้วต้องการที่จะสลับเปลี่ยนไปใช้อีกตัว ก็สามารถใช้วิธีกดปุ่ม Alt ค้างไว้ เครื่องมือนั้นก็จะทำการสลับเปลี่ยนให้ทันที จากนั้นก็ทำการปรับแต่งตามที่ต้องการ และเมื่อต้องการกลับมายังเครื่องมือปัจจุบันที่เรียกใช้อยู่ในขณะนั้น ก็เพียงปล่อยปุ่ม Alt และเมื่อปรับแต่งทุกอย่างจนเป็นที่พอใจแล้วก็ให้กดปุ่มโอเค และนี่ก็คือวิดีโอตอนที่ 1 สำหรับพื้นฐานของการเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือ Warp และ Reconstruct Tool รวมทั้งออปชันบางส่วนที่มีอยู่ใน liquify filter ติดตามชมวิดีโอตอนที่ 2 ได้เลยครับ